สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมคลองแสนแสบหลังวัดปทุมวนารามนะครับพาทุกท่านมาพบกับจุดที่เป็นชุมชนหลังวัดปทุมวนารามในอดีต ซึ่งตอนนี้ชุมชนในจุดนี้ด้านล่างก็มีการรื้อถอนออกไปหมด จะเหลือเพียงแค่แฝด3หลังจุดนี้นั่นเองครับคลิปนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกันว่าทุกวันนี้จุดนี้มีบรรยากาศเป็นยังไง มีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จุดนี้ก็จะเป็นถนนราชดำเนินกลางนะครับ แอดก็เดินทางมาที่นี่แล้วก็จะเดินทางไปขึ้นเรือโดยสารที่บริเวณของท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศเดินทางไปที่ท่าเรือประตูน้ำเพื่อที่จะพาท่านไปพบกับบรรยากาศล่าสุดบริเวณจุดที่อยู่ติดกับคลองแสนแสบด้านหลังของวัดปทุมวนารามก็คือบรรยากาศการรื้อถอนชุมชนหลังวัดปทุมวนารามซึ่งแอดก็ติดตามมาก็สักพักใหญ่นะครับคลิปนี้ก็เลยเป็นบรรยากาศภายเดือนธันวาคมแอดก็เลยเข้ามาอัปเดตบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งว่าทุกวันนี้จุดนั้นมีบรรยากาศเป็นยังไงมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหนส่วนงานก่อสร้างด้านบนถนนราชดำเนินกลางในจุดนี้ก็เป็นงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกจุดนี้ก็จะเป็นสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับตอนนี้แอดเดินมาถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศแล้วครับและหน้าจุดนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ตั้งของท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศจุดนี้สามารถไปทางประตูน้ำก็ได้และก็ต่อเรือไปทางรามคำแหงไปทางบางกะปิก็ได้ครับสำหรับราคาค่าโดยสารจากท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศในจุดนี้ไปถึงท่าเรือประตูน้ำก็จะอยู่ที่ 14 บาทครับยังไงตอนนี้ไอ้ขอตัวเดินทางสักครู่นะครับไปเจออีกทีที่ท่าเรือประตูน้ำเลยครับ ระหว่างทางภายในคลองแสนแสบก่อนถึงท่าเรือประตูน้ำด้านข้างเรือด้านขวามือจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของชุมชนวัดปทุมวนารามนั่นเองครับก็คือด้านหลังแนวรั้วจุดนี้นี่แหละครับส่วนจากจุดนี้ถัดขึ้นไปก็จะเป็นแฟลตสูง 5 ชั้นจำนวน 3 หลังถัดขึ้นไปก็จะเป็นที่ตั้งของสวนปทุมวนานุรักษ์ละครับสำหรับชุมชนหลังวัดปทุมวนารามในจุดนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเพราะว่าจะอยู่บริเวณด้านในคนส่วนใหญ่ได้เห็นก็จะเป็นคนที่ใช้บริการเรือภายในคลองแสนแสบโดยในคลิปนี้แอดเองจะเก็บภาพบรรยากาศจากด้านล่างก่อนนะครับและช่วงท้ายคลิปจะเป็นมุมมองจากด้านบนซึ่งจะเห็นตำแหน่งที่ตั้งของชุมชนนี้ได้อย่างชัดเจนเลยครับด้านหน้าจุดนี้ถัดขึ้นไปก็จะเป็นเรือโดยสารที่จะไปทางรามคำแหงไปทางบางกะปิส่วนจุดนี้นะครับในฝั่งตรงข้ามกันก็ย้อนไปทางท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศครับจุดนี้ด้านบนก็จะเป็นที่ตั้งของถนนราชดำริขวามือจุดนี้ก็จะเป็นแยกประตูน้ำแล้วครับช่วงเวลาที่ถ่ายคลิปตอนนี้ก็ประมาณ 15-16 นาฬิกาด้านบนสกายวอล์คจุดนี้ประมาณ 90% ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ จุดนี้ตรงถัดขึ้นไปก็จะเป็นที่ตั้งของเซ็นทรัลเวิลด์ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ตั้งของเดอะมาร์เก็ตเป็นบิ๊กซีราชดำรินะครับ ส่วนด้านข้างของสกายวอล์คด้านขวามือจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของสวนปทุมวนานุรักษ์ถัดไปด้านหลังก็จะเป็นแฟลตทั้ง 3 หลัง และถัดไปอีกก็จะเป็นจุดที่มีการรื้อถอนชุมชนด้านหลังนะครับ ด้านข้างของสกายวอล์คริมคลองแสนแสบในจุดนี้ก็มีแมคโครเข้ามาในพื้นที่แต่ก็อยู่ระหว่างงานก่อสร้าง แต่ยังไม่ทราบนะครับว่าจะก่อสร้างเป็นอะไรหรือปรับปรุงเป็นอะไรนะ ยังไงถ้าจุดนี้มีความคืบหน้าแอดจะเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันอย่างแน่นอนครับสำหรับชุมชนหลังวัดปทุมวนาราม ก็คือชุมชนแออัดริมคลองแสนแสบอยู่ในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญ และก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ยาวนาน ในปัจจุบันนะครับ ชุมชนแห่งนี้ก็อยู่ระหว่างการรื้อย้าย โดยต้องย้ายออกนะครับ ตั้งแต่ภายในเดือนเมษายน 2568 นะครับ แต่ตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่ ตอนนี้ก็เดือนธันวาคมก็สิ้นปีแล้วครับ ในส่วนที่เป็นชุมชนแนวราบด้านล่าง ก็มีการรื้อย้ายออกไปแล้ว ส่วนที่ยังคงหลงเหลือเห็นอยู่ในปัจจุบัน ก็จะเป็นแฟลต 5 ชั้นจำนวน 3 หลัง ซึ่งเท่าที่แอดดูก็ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมพอสมควรเลยครับ ก็คือจุดนี้แหละครับ ถัดขึ้นไปด้านซ้ายมือสำหรับเหตุผลที่ต้องย้ายออกจากจุดนี้นะครับ เพราะว่าหมดสัญญาเช่ากับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ และก็ต้องย้ายออกภายในเดือนเมษายน 2568 การชดเชยนะครับ จะได้รับเงินชดเชยครอบครัวละ 100,000 บาท โดยที่อยู่ใหม่ก็มีการเสนอที่ดินบริเวณซอยพหลโยธิน 54/1 เขตสายไหม เพื่อก่อสร้างบ้านมั่นคงครับ ด้านหลังแนวรั้วในจุดนี้แต่เดิมก็จะเป็นชุมชนแนวราบด้านใน ซึ่งตอนนี้ด้านในก็มีการรื้อออกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนแรกแอดก็ตั้งใจจะเข้าไปเก็บภาพด้านในนะครับ แต่ก็มีสุนัขหลายตัวนี่เห่าออกมานะ ก็กลัวเรื่องความปลอดภัยเหมือนกัน ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกประมาณนี้นะครับ ด้านข้างของแฟลตจุดนี้ก็มีขยะค่อนข้างจะเยอะ มีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยครับ โดยแฟลตทั้ง 3 หลังในจุดนี้เท่าที่แอดพอได้ข้อมูลมาแต่เดิมพื้นที่ชุมชนหลังวัดปทุมในจุดนี้ก็ได้เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ตอนนั้นก็อยู่ที่ปีพ.ศ. 2516 โดยหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริให้สร้างแฟลตอาคาร 3 หลัง เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยถาวรแก่ผู้ประสบภัยและชาวชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีที่พักที่มั่นคงหลังเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ครับ โดยอาคารแฟลตทั้ง 3 หลังก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แต่ละอาคารก็จะมีความสูงอยู่ที่ 5 ชั้นครับ ชมมุมมองจากริมคลองแสนแสบก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงตอนนี้เราออกไปที่ด้านนอกและขึ้นมาชมมุมมองจากด้านบนกันดูบ้างครับ จุดนี้ก็จะเป็นฝั่งของถนนเพชรบุรี ตรงถัดขึ้นไปก็จะเป็นแยกประตูน้ำ โดยฝั่งของถนนเพชรบุรีในจุดนี้ก็อยู่ระหว่างงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก สถานีที่ใกล้ที่สุดในจุดนี้ก็จะเป็นสถานีประตูน้ำครับ จะอยู่ด้านหน้าของสถานทูตอินโดนีเซีย สำหรับสวนปทุมวนานุรักษ์เป็นสวนชุมชนใจกลางกรุงเทพมหานคร บนที่ดินจำนวน 27 ไร่ของสำนักงานพระคลังข้างที่ ด้านทิศเหนือก็จะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ด้านทิศใต้ก็จะเป็นคลองแสนแสบ โดยจุดนี้นะครับอยู่ในพื้นที่แขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โดยภายในสวนปทุมวนานุรักษ์ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ส่วนจุดนี้เองที่เป็นชุมชนของวัดปทุมวนาราม ก็จะอยู่ภายในส่วนที่ 3 เนื้อที่ 12 ไร่ เป็นพื้นที่ชุมชน และก็อาคารแฟลตอีก 3 หลังครับ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับว่าพื้นที่ในจุดนี้หลังจากนี้จะเริ่มมีการรื้อย้ายออกเมื่อไหร่ หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการก่อสร้างในเฟสที่ 2 แล้วล่ะครับสำหรับสวนปทุมวนานุรักษ์ในเฟสที่ 2 สำหรับคลิปนี้เองก็เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านได้ชมกันว่าจุดนี้มีบรรยากาศเป็นยังไง มีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดต ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเรา ก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ